เบนนี่คนดี กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผม MaxGaming นะวันนี้คุณอยู่กับผมใน
Karen, what's up?
เกม Gangstar Vegas Mission ที่
Benny's been arrested.
Kinda like that idiot.
37 7 7 7 7 7
Too bad.
Yeah, too bad for Frank.
ยับนะไม่ใช่นะทุย
From what I hear, Frank's tossing Benny under the bus,
โอเค ก็มา
using him as a fall guy.
ต่อกันเลยดีกว่า
If we can spring Benny, I bet we can flip him.
And he'll know Frank's weakest points.
วันนี้เราไปไหนเนี่ย
Exactly. They're about to escort him from the station to City Hall for his arraignment.
ใช่เลยตอนนี้ ตำรวจ กำลังเอาตัวเบนนี่ออกจากโรงพักและไปตัดสินที่
It'd be a shame if some handsome psycho were to storm the station and cause some mayhem and maybe release the people being held there.
ศาลมันคงน่าเสียดายนะถ้าอยู่ดีๆ มีไอ้โรคจิตหน้าตาดีเข้าไป ถล่มโรงพักแล้วอาจจะปล่อยตัวคน ขังที่นั่นออกมา โอ้ย เหนื่อย
I'm on it.
เดี๋ยวผมจัดการให้ อ๋อ มันให้เราไปที่ศูนย์บัญชาการตำรวจครับผม Let's go Let's do it อ๋อ รีบไปเลย รีบไปเลย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บชน
That'll leave a mark.
ชน ชนพลาด โอ้โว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 ้เกือบชนแล้วมึง อีก700 กิโล อีก700 เมตรนี่ว่ะ อู้ชนชนชนโอเค อู้ อู้ อู้ชน I'm sorry เบรกไม่อยู่
Karen, I'm too late.
คาเรนผมจะเข้าไป
Convoy's pulling away from the station.
ขบวนรถกำลังออกจาก โรงพักแล้ว
Stay on him. Look for an opportunity to get Benny out of there.
งั้นตามไปก่อนลองหาโอกาสเหมาะสมเอาตัวเบนนี่ออกมา ไล่ตามขบวนรถตำรวจ ชิบหายแล้วมีเวลาด้วย
Jaywalking kills.
ไม่บอกไม่รู้ว่ามีเวลา อุ้ยชน หู อีก59 วิทันไหมเนี่ย อีก1 นาที
Probably shouldn't have done that.
ชิบหายตำรวจจับอีก อู้หูมึงขับดีๆก่อนไม่ได้หรือไง โอ้ มึงดันกูไว้อีก อ้าวอ้าว พ่อมเป็นคู่กรณีเดี๋ยวมึงก็โดนกูกลับรถกูหรอก อ้าว เอ้ย ปล่อย กูจะไปแล้ว โอ้ย มึงอะไรกันเนี่ย มึงยิงกันเลยนี่ มึงไง มึงไปกันเลย เห็นไหม ไงมึงแผนการกูสุดยอดไหมล่ะ แม่งเดี๋ยวกลับรถกูหรอก ชนตีนเลย เอ้า ไอ้นี่คันนึง เอาไปไป ไปเลย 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 มึงขับหนีกันไปเลย กูเหลืออีก เนี่ยกูเหลืออุ้ย มึงอีกแล้ว มึงเอาไปเลย กูจะไปทันไหมเนี่ย ไม่ทันหรอก กูบอกเลย กูนี่อุตส่าห์พยายามมาเนี่ย แม่งไม่เคยเห็นละ แม่งชอบมีรถขับขวางเลย ชอบกวนตีนกันอะนี่อีกคันหนึ่งนี่อีกคันหนึ่ง มึงจะออกมาทำไมมึงไม่เปิดไฟเลี้ยวก่อนวะ โอ้โห ภารกิจกูจบแล้วเห็นไหม เริ่มใหม่ก็ได้วะ ครั้งนี้ผมไปให้ทันครับผม มั่นใจว่าจะไม่เจอไอ้พวกขับรถเหี้ยๆนะครับมาเจออยู่ในเกมครับผม ถ้ามึงมาอีกนะ
Feel bad about that.
นี่ไง มึงอีกแล้วไปเลยไปเลย เออนั่นแหละออกไปแบบนั้นแหละโอ้ยออกไปเลย ขับก็ช้าอยู่แล้ว เบียดกูอีกเบียดกูอีก อย่าเบียดกูนะ ไม่ต้องเบียดกูนะผมรีบขับอุ้ยเอาเฮ้ย800จะทันปะวะไม่น่าทันวะ ทันไหมวะเนี่ย หรือว่าต้องใช้รถคันอื่นมึงอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยมึงขับอย่างนี้ตายพอดีโลกนี้แม่งอยู่ยากว่ะ มึงขับรถกันแบบนี้เหรอวะ อู้ยแท็กซี่แท็กซี่ ทันไหมวะ ตรงอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย น่ะเอาละเอาละเอาละ อุ้ย เฮ้ยทันไว้ทันไว้ โอ้เกือบไม่ทัน ในโลกนี้มันขับรถอย่างนี้
Convoy's under attack.
นี่อยู่ด้วยเหรอ
Did you do this?
No. Frank must have put a hit out on him. Maybe to make sure he wasn't thinking plea bargain.
มันคงเก็บเผื่อเบนนี่ปากโป้งขึ้นมา อ้าวเราต้องไปคุ้มกันเบนนี่เหรอนี่ คุ้มกันเบนนี่เหรอนี่ เอ้ยทั้งคันมีอยู่คันทั้งคันมาอยู่คันเดียวนะ เอ้ยกูยิงไอ้คนนี้โอ้โหมึงชอบเล็งอะไรวะกูไม่เข้าใจ
My bad.
พอกูจะยิงแม่งก็ชอบเล็งคันอื่นให้กูไม่รู้เป็นไรนะเว้ย เอากดผิดอีก ไม่มีปืนหรูกว่านี้หรอวะเนี่ย ลงมา ไม่ต้องยิงเบนนี่เลยมึงอ่ะ หยุดเลยหยุดเลย อู้สองคันเลยเหรอวะ อู้สามคน มึงจะแอบทำไมโอ้ย กราฟิกก็ปรับไม่ได้แล้วไม่เงี้ยจะไอ้นี่ไม่ได้ ลำบากกูจริงๆเลย GTA เล่นง่ายกว่าเยอะเลยกูบอกเลย ออกไปให้หมดโอ้ยเล่นลำบากก็ลำบากแล้ว
You here to kill me too? No, I'm here to get you out of here.
ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยแก
Let's go.
I knew this was gonna happen. I could tell it was coming.
เกะกะไอ้คนพวก เนี้ยแม่งขับรถ
I was having panic attacks all the time.
อย่างเงี้ย คือหลายคนนะอยากให้
I just knew Frank was gonna do something like this.
เขาบอกเขาว่าอะไรกันนะ อยากให้ Gangstar Vegas มีคนเยอะๆ
He set me up.
มี คนเพิ่มค่ะใน Android ไม่ค่อย
Then he tells his entire crew that I'm a rat,
มีคนเลย แบบคน เดินถนนนะ
that I'm gonna snitch on all of them
คือพอมันมีมันก็เป็นอย่างเงี้ยแม่งจะเยอะแบบ
unless they can silence me for good.
เยอะล้นอลามเลย
Benny, Frank's gotta go. You know it. I know it.
ตอนนี้เรา กำลังคุยเรื่องจะเก็บแฟรงค์แล้วยังไม่รู้จะยังหา
How do we do it? Goodman.
วิธีไม่ได้จะเก็บแฟรงค์ยังไงดีนะ
He's the key.
ผม
If you can expose him
คุยกับเบนนี่ฮะ
or get him to flip on Frank, it's all over. So, how do we do it?
เราจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ
Okay. I got pictures of the good Reverend
โอ้ ฉันมี รูปหลวง พ่อที่ทำบาทหลวง
doing things good Reverend shouldn't do.
ดีๆเขาไม่ทำกันอยู่ในมือหรอก
Frank told me to take him and hold on to him.
แฟรงค์บอก ให้ฉัน ถ่ายเก็บไว้เพื่อความปลอดภัย
A security measure.
ไปละ
Thanks, Jay. Sorry for all the times I
ขอโทษทุก อย่างก่อนหน้านี้ด้วย
roughed you up and stuff. No worries, Ben. I'll meet you at the club in a few.
มันน่าจะช่วยเราเนาะ โอเคก็จบไปแล้วอีกหนึ่งภารกิจนะฮะ ก็ขอบคุณรับชมมาโดยตลอดนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ MaxGaming ด้วยนะผมก็มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าจะสอบถามทางแฟนเพจก็ได้ครับ ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้ description นะสำหรับวันนี้ MaxGaming ลาไปก่อน สวัสดีครับ